ปัญหาข้อที่ 5 อธิบายและตอบปัญหาเรื่องพลังทางจิตกับการยกวัตถุให้ลอยขึ้นหรือใช้ทำร้ายกันทั้งจากมนุษย์และโอปปาติกะเป็นผู้ทำเกิดขึ้นได้จริงแค่ไหน เรื่องตัวอย่างของคนไทยกรณีเจ้ากรรมนายเวรทำร้ายในฝันและเกิดอาการเจ็บจริง ช่วงเวลาชะตาตกกับการมีบุญคุ้มครอง เนื้อหาส่วนหนึ่งจากหนังสือปาฏิหาริย์มีได้อย่างไรโดยอาจารย์พร รัตนสุวรรณอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิจากมหาจุฬาผู้แตกฉานพระไตรปิฎกบาลีและด้านสมาธิวิปัสสนาอธิบายเรื่องของเอสเทล โรเบิร์ตส์ชาวอังกฤษผู้มีชื่อเสียงด้านสัมผัสพิเศษว่าเป็นจริงได้แค่ไหนเพื่อเข้าใจเรื่องกรรมและภพชาติได้ถูกทางแนะนำให้ฟังตั้งแต่บทนำจะทำให้เข้าใจภาพรวมและที่มาได้ดีขึ้นนะครับเสียงอ่านโดยอริยคุณร่วมจัดทำโดยครอบครัวอริยชาติผดุงกิจ ปัญหาข้อที่ 5 โต๊ะลอยขึ้นจากพื้นตัวลอยขึ้นจากเตียง ในหนังสือเรื่องเอสเทลโรเบิร์ตนี้หน้า 30 ก็ได้กล่าวถึงโต๊ะลอยขึ้นจากพื้นและมากระทบหลังของเอสเทลโรเบิร์ตเข้าโครมใหญ่ ปัญหาตอนนี้ข้าพเจ้าก็ได้กราบเรียนถามท่านและท่านก็บอกว่าเป็นเพราะในตอนนั้น มีความรู้สึกรุนแรงที่ต้องการจะแสดงให้เอสเทลโรเบิร์ตเกิดความเชื่อมั่นในตัวเองว่า ตัวเขาสามารถที่จะเป็นคนทรงที่ดีได้ เนื่องจากเป็นบุคคลที่ท่านได้เลือกแล้วว่า มีความสามารถในทางนี้แต่ก็ต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองด้วย และอีกประการหนึ่งบอกว่า เรื่องปาฏิหาริย์ในทำนองทำให้โต๊ะลอยขึ้นจากพื้นได้นี้ไม่ใช่เกิดขึ้นเพราะความรู้สึกรุนแรงของท่านอย่างเดียว แต่ต้องประกอบด้วยกระแสอำนาจจิตที่มีอยู่ในตัวคนที่จะถูกแสดงประกอบด้วย ท่านยกตัวอย่างเปรียบเทียบให้ฟังว่า เหมือนกับโอปปาติกะบางคนที่มีความรู้สึกโกรธแค้นต้องการจะทำร้ายใครด้วยการเขกศีรษะด้วยมือหรือตีด้วยไม้ก็ตาม ก็ไม่ใช่ว่าจะมีผลทำให้ผู้ที่ถูกเขกหรือถูกตีนั้นรู้สึกเจ็บเหมือนกับถูกใครเขกหรือใครตี ผลเช่นนี้จะมีได้ก็เฉพาะกับบุคคลบางคนที่มีตัวเป็นสื่อ หรือมีลักษณะของจิตใจที่จะได้รับพลังอันนี้ได้เท่านั้น คือพลังในการเขกหรือการตีนั้น พอท่านเล่ามาถึงเรื่องนี้ก็ทำให้ข้าพเจ้านึกถึงนายทหารผู้หนึ่ง ชื่อคุณสุนทร ได้มาหาข้าพเจ้าที่บ้านเมื่อไม่นานมานี้เอง เขามาเล่าให้ฟังว่าเขาฝันว่าถูกงูกัดที่คอ งูตัวนั้นใหญ่มากและภาพที่เห็นก็รู้สึกประทับใจมาก และเหตุการณ์เช่นนี้ได้เกิดขึ้นถึง2 ครั้ง และที่แปลกที่สุดก็คือตื่นขึ้นมาแล้วก็ยังรู้สึกเจ็บเหมือนกับในความฝัน ความรู้สึกที่ว่านี้มีอยู่ตลอดทั้งวัน จนกระทั่งรู้สึกกลัวและหวาดระแวงอยู่เสมอว่า เวลานอนหลับกลางคืนงูซึ่งเคยเห็นในความฝันนั้นมันจะมากัดอีก และเมื่อถามพ่อฤาษีดูท่านก็บอกว่า ความจริงไม่ใช่งูแต่เป็นโอปปาติกะซึ่งแปลงร่างมาเป็นงู ซึ่งในขณะที่เขามาถามข้าพเจ้าที่บ้านนั้น โอปปาติกะที่กล่าวถึงนี้ก็มาด้วย ทั้งหมดมีอยู่3คนด้วยกัน ซึ่งทั้ง3คนนี้มีความโกรธแค้นคุณสุนทรมาก เคยมีเวรกันมาตั้งแต่ชาติก่อน และพยายามจะมาเอาชีวิตให้ได้ แต่บังเอิญในระหว่างนี้ คุณสุนทรซึ่งถึงแม้จะอยู่ในระยะที่เกณฑ์ชะตาไม่ดีแต่ก็ยังมีบุญคุ้มครองอยู่บ้าง ไม่เช่นนั้นคืนนั้นก็อาจจะตกใจถึงกับช็อกตายไปเลย ขอให้สังเกตว่าภาพที่เห็นในความฝันถ้าเป็นเรื่องจริงแล้วมันจะเป็นภาพประทับใจฝังอยู่จนตลอดชีวิตยากที่จะลืมได้ และถ้าหากจะมีโอปปาติกะมาทำร้ายอย่างในลักษณะของคุณสุนทรนี้ เขาจะทำได้ก็เฉพาะในคราวที่เกณฑ์ชะตาตก ซึ่งก็หมายความถึงว่า สภาพของจิตใจในตอนนี้อยู่ในระยะที่อ่อนแอ วิบากของกรรมไม่ดีต่างๆกำลังจะให้ผล ซึ่งก็ตรงกับที่ท่านบอกว่าการที่จะแสดงปาฏิหาริย์ใดๆจะต้องประกอบไปด้วยกำลังของทั้งสองฝ่าย ถ้ามีแต่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยากที่จะทำได้ แต่ในกรณีที่ปาฏิหาริย์เกิดแก่วัตถุที่ไร้ชีวิต เช่นทำให้วัตถุเคลื่อนที่ได้หรือทำให้กระดาษฉีกได้ดังที่ได้กล่าวมานั้น เกิดจากความรู้สึกที่รุนแรงซึ่งทำให้พลังที่ออกมาเกี่ยวข้องกับวัตถุนั้นคล้ายกับพลังของมนุษย์ ซึ่งท่านได้อธิบายให้ฟังดังต่อไปนี้ โดยปกติพลังของมนุษย์ที่เราใช้ยกวัตถุหรือเคลื่อนวัตถุได้นั้น ถ้าเราคิดกันอย่างผิวเผินเราก็เห็นว่าพลังนั้นเกิดจากการใช้กำลังกายผลักดัน ซึ่งกำลังของร่างกายนี้เกิดจากอะไร เรารู้กันอยู่แล้ว คนที่ร่างกายอ่อนแอเพราะเป็นโรคหรือไม่ได้รับประทานอาหาร ก็ย่อมจะไม่มีเรี่ยวแรงที่จะทำอะไรได้ ขอให้สังเกตว่าในขณะที่กำลังร่างกายตก กำลังจิตก็ตกด้วย ถ้ากำลังของร่างแข็งแรงกำลังจิตก็แข็งแรงด้วย แต่ในบางครั้งทั้งที่ร่างกายไม่ค่อยมีแรง แต่ถ้าหากมีอะไรมากระตุ้นทำให้เกิดตกใจหรือเกิดความรู้สึกอย่างรุนแรงแล้ว คนนั้นก็สามารถที่จะทำอะไรได้ในชั่วขณะนั้น ซึ่งคนส่วนมากก็ไม่ทราบว่าเขาเอาแรงมาจากไหน หรือมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร อันหนึ่ง ท่านแนะให้นึกถึงคนที่มีอำนาจจิตบางคนสามารถจะเพ่งแก้วให้แตกหรือบังคับวัตถุบางอย่างให้เคลื่อนที่ได้ หรือทำให้เกิดอำนาจต้านทานได้ เช่นเอามือจุ่มลงไปในน้ำมันที่กำลังเดือด แต่แล้วจะไม่รู้สึกร้อน มือก็จะไม่เป็นอันตราย คนที่มีอำนาจจิตในลักษณะเช่นนี้ ขอให้พยายามพิจารณาให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่ามันเป็นไปได้อย่างไร และข้อเท็จจริงอย่างนี้มีอยู่ คือคนที่ทำได้จริงๆนั้นมี ไม่ใช่เป็นเรื่องของการเล่นกลหรือการหลอกลวงแต่ประการใด ปัญหาสำคัญมันมีอยู่ว่า ทำไมคนที่มีอำนาจจิตเหล่านี้จึงทำได้ และก็ทำได้เพียงบางคนเท่านั้น คนส่วนใหญ่โดยทั่วไปแล้ว แม้จะพยายามฝึกสักเพียงไรก็ทำไม่ได้ หมายเหตุผู้อ่าน แต่ก็ขอให้ระวังคนหลอกลวงหรือมิจฉาชีพที่ใช้การแสดงกลและแสดงตัวว่าเป็นผู้มีฤทธิ์สามารถทำอะไรได้เหนือธรรมชาติ ซึ่งกลสมัยปัจจุบันนั้นทำได้แนบเนียนมากนะครับ และฝากให้คิดอีกเรื่องหนึ่งคือ ผู้ปฏิบัติธรรมที่ถึงธรรมจริงนั้น แม้ท่านจะทำเรื่องเหล่านี้ได้ท่านก็จะไม่มาแสดงโชว์ให้ใครดู คล้ายกับคนที่รวยจริงรวยตั้งแต่บรรพบุรุษให้ดูนะครับว่าไม่มีสักคนเลยที่จะเอาเงินมากองและถ่ายรูปโชว์คนอื่นจะมีก็แต่แค่คนเพิ่งเคยรวยและมักแฝงด้วยผลประโยชน์คืออวดรวยเพราะต้องการสร้างภาพเพื่อหวังผลประโยชน์ในลักษณะที่แบบเงินต่อเงินเท่านั้น อันที่จริงคนที่มีกำลังสามารถจะยกหรือแบกหามขว้างปาหรือเคลื่อนวัตถุใดๆได้นั้น ถ้าคิดกันให้ลึกซึ้งแล้วเราจะพบว่าพลังที่ออกมาบังคับวัตถุนั้นก็คือความสั่นสะเทือนที่ออกมาเป็นคลื่นชนิดหนึ่ง ซึ่งสำหรับคนที่มีอำนาจจิตไม่สูง การที่จะส่งพลังไปบังคับวัตถุนั้นจะต้องมีการจับวัตถุนั้นด้วย ถ้าหากมือไม่จับต้อง พลังซึ่งเป็นคลื่นที่ว่านี้ก็ไม่อาจจะถ่ายทอดไปถึงวัตถุนั้นได้ ท่านบอกว่าจุดนี้ต้องพยายามมองให้เห็น อันหนึ่ง สิ่งต่างๆในโลกนี้เราเห็นว่ามีการเคลื่อนไหวอยู่เสมอนั้น มันก็ย่อมก่อให้เกิดความสั่นสะเทือนอยู่เสมอ หรือวัตถุที่เรามองเห็นว่ามันไม่เคลื่อนไหวอะไรเลย เมื่อคิดกันไปให้ละเอียดถึงที่สุดแล้ว เราก็จะเห็นว่าวัตถุทุกอย่างมีการเคลื่อนไหวอยู่เสมอ คือในวัตถุทุกอย่างนั้นประกอบด้วยอะตอมจำนวนมากมารวมกัน และในแต่ละอะตอมนั้นจะมีอิเล็กตรอนเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลานะครับ และเมื่อมีการเคลื่อนไหวมันก็จะต้องมีการสั่นสะเทือน เราจะต้องพยายามมองให้เห็นว่า ความสั่นสะเทือนซึ่งมีช่วงคลื่นแตกต่างกัน อันนี้แหละ คือตัวกำลังที่ทำให้วัตถุทุกอย่างเคลื่อนไหว ผู้ที่ศึกษาเรื่องวัตถุหรือปรากฏการณ์ต่างๆเข้าใจมาถึงจุดนี้แล้วก็จะเข้าใจได้โดยไม่ยากว่า ทำไมปาฏิหาริย์ที่เกิดจากการใช้อำนาจจิตของคนในโลกนี้ หรือที่เกิดจากโอปปาติกานั้นจึงมีได้ กำลังกายที่บังคับวัตถุให้เคลื่อนที่หรือใช้ทำงานต่างๆ ซึ่งเมื่อมองจากแง่ของวัตถุเท่าที่ตามองเห็นหรือเท่าที่เรารู้สึกภายในร่างกายของเรานี้ เราก็คิดกันว่าเกิดจากอาหารเกิดจากการที่อวัยวะของร่างกายทุกส่วนยังเป็นปกติอยู่ แล้วเราอาจจะเพิ่มกำลังร่างกายให้ดีขึ้นได้ด้วยการหมั่นออกกำลังกาย ความเข้าใจในลักษณะนี้เป็นความเข้าใจที่ไม่ผิด และทุกคนก็เข้าใจดี แต่ก็ขอให้พยายามศึกษาให้รู้ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง คือกำลังกายทุกส่วนที่เรานำออกมาใช้มีส่วนเกี่ยวข้องกับจิตใจอย่างใกล้ชิด เช่นคนที่มีกำลังร่างกายแข็งแรง ถ้ากำลังจิตตกกำลังของร่างกายก็ตกด้วย และตรงกันข้าม คนบางคนกำลังทางร่างกายไม่ค่อยดี แต่ถ้าเป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็ง ก็สามารถที่จะทำงานหรือออกแรงได้เท่าๆกับคนที่มีร่างกายแข็งแรง และในบางครั้งก็ทำได้ดีกว่า ซึ่งเพียงแค่นี้คนทั้งหลายก็พอจะเข้าใจ แต่เมื่อมาถึงอีกขั้นหนึ่งคือขั้นที่ว่ากำลังของร่างกายทุกอย่างที่เรานำออกมาใช้นี้ ไม่ว่าจะในกรณีไหน เช่นยกของผลักของให้เคลื่อนที่ แบกหามฟันดาบชกมวย หรือทำอะไรก็ตาม พลังที่ออกไปบังคับวัตถุให้เคลื่อนที่หรือให้เป็นไปตามความต้องการนั้น มันจะออกมาในลักษณะเป็นคลื่นหรือเป็นความสั่นสะเทือน ซึ่งช่วงคลื่นที่ว่านี้จะเป็นไปในลักษณะไหนย่อมขึ้นอยู่กับพลังของจิต หรือถ้าจะพูดให้ถูก ย่อมขึ้นอยู่กับความนึกคิดและความรู้สึกของผู้ที่ใช้พลังทางร่างกาย และพลังทางร่างกายหรือที่เราคิดกันว่าออกมาจากร่างกายนั้น ก็คือพลังจิตนั่นเอง เพราะเหตุนี้ คนที่ฝึกหัดออกกำลังกายในเมื่อมีการฝึกกำลังจิตให้เข้มแข็งโดยวิธีทางสมาธิ กำลังที่ว่านี้จะมีปริมาณมากขึ้น จนกระทั่งเป็นที่อัศจรรย์ เช่นในกรณีที่ชาวญี่ปุ่นหรือชาวเกาหลีแสดงคาราเต้ ซึ่งเรื่องอย่างนี้เดี๋ยวนี้เป็นที่ยอมรับกันทั่วไปแล้วว่าการที่นักคาราเต้สามารถใช้มือของเขาฟันอิฐที่ซ้อนกันตั้งหลายๆแผ่นให้หักได้หมดทุกแผ่น และบางคนก้อนกรวดซึ่งมีความแข็งมากเขาก็สามารถที่จะใช้มือฟันเพียงครั้งเดียว ก้อนกรวดก็แตกออกจากกัน เรารู้สึกว่ามือของเขาแข็งผิดมนุษย์ธรรมดา และเรื่องอย่างนี้ไม่ใช่การเล่นกล แต่เป็นเรื่องที่เขาทำได้จริงๆ ขอให้พิจารณาดูให้ซึ้งว่า พวกนี้เอากำลังมาแต่ไหน ถ้าจะพูดกันในเรื่องการรับประทานอาหาร การหมั่นออกกำลังกาย หรือการฝึกหัดในการใช้มือ คนอื่นๆก็จะทำได้เช่นเดียวกับนักคาราเต้ และนักคาราเต้ก็มิได้มีความเป็นอยู่ผิดไปจากคนธรรมดา คือเขาไม่ได้มียาวิเศษหรืออาหารวิเศษที่ไหน แต่ทำไมเขาจะมีกำลังแรงถึงปานนั้น และโยคีบางคนในอินเดีย แม้ในสมัยนี้เอง ซึ่งเมื่อเรามองดูภายนอกจะเห็นว่าท่านผอม แต่ในเมื่อลองจับมือใครบีบ ทั้งที่คนที่ถูกบีบมีร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์กว่ามากมาย แต่แล้วก็จะทานกำลังของโยคีไม่ได้ ทั้งนี้เป็นเพราะอะไร อันหนึ่ง คนบางคนที่มีคาถา หรือว่ามีพระเครื่องรางของขลัง ซึ่งสามารถทำให้แคล้วคลาดจากอาวุธ เช่นฟันไม่ถูกยิงไม่ถูกอะไรทำนองนี้ เรื่องอย่างนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ หรือคนที่แม้จะถูกฟันหรือถูกยิง แต่ก็ไม่เข้า ซึ่งโดยธรรมดาแล้วจะเป็นอย่างนั้นไม่ได้ ตัวอย่างในทำนองนี้ก็ขอให้พยายามพิจารณาให้ซึ้ง แล้วเราจะพบหลักอันเดียวกัน กล่าวคือ พลังของร่างกายที่ออกมาบังคับวัตถุนั้น ก็คือพลังจิต หรือพลังที่ออกมาเป็นความสั่นสะเทือน ซึ่งถ้าจิตใจมีลักษณะแตกต่างกัน ความสั่นสะเทือนนั้นก็จะมีช่วงคลื่นผิดกัน และในกรณีของคนธรรมดา เมื่อจะเคลื่อนวัตถุสิ่งใดก็ต้องมีการแตะต้อง นั่นเป็นเพราะพลังจิตหรืออำนาจจิตซึ่งมีอยู่ในตัวมีน้อย ไม่อาจที่จะส่งพลังออกจากตัวเอง หรือออกจากร่างกายไปได้ไกล เพราะฉะนั้นจึงต้องมีการจับหรือถูกต้องด้วย แต่สำหรับในกรณีของคนที่มีพลังจิตเข้มแข็ง และรู้จักใช้พลังจิตได้ตามความต้องการเหมือนกับการใช้พลังของร่างกาย กล่าวคือ สามารถที่จะบันดาลหรือบังคับอำนาจจิตของตน ให้มีความสั่นสะเทือนที่มีลักษณะเช่นเดียวกันกับความสั่นสะเทือนในขณะที่คนเราใช้พลังของร่างกายบังคับวัตถุ ซึ่งถ้าคนไหนทำได้ เขาก็สามารถที่จะใช้อำนาจจิตบังคับวัตถุให้เคลื่อนที่ หรือจะให้ลอยขึ้น หรือจะให้ตกลงมาได้ เช่นอย่างในกรณีที่ท่านเมฆแดงบังคับให้โต๊ะลอยขึ้น และยังบังคับให้ติดตามในขณะที่เอสเทลโรเบิร์ตส์วิ่งหนี และบังคับให้ไปกระแทกที่หลัง และอีกตอนหนึ่ง ขณะเอสเทลโรเบิร์ตส์กำลังนอนหลับอยู่บนเตียง แต่แล้วก็ปรากฏว่าร่างกายของตัวเองลอยขึ้นจากเตียง แล้วตกลงมาอยู่ข้างล่าง ปาฏิหาริย์ทั้งหมดในทำนองนี้เป็นไปได้ ก็เพราะมีกฎซึ่งเป็นกฎธรรมชาติหรือกฎธรรมดาที่มีอยู่เป็นปกติดังที่ได้กล่าวมาแล้วนั่นเอง แต่ปัญหาสำคัญมีอยู่ว่า การที่จะบังคับวัตถุให้เคลื่อนที่โดยใช้อำนาจจิตนั้น เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนัก แม้โอปปาติกะบางคนที่เคยทำได้ ก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำอย่างนั้นได้ทุกครั้ง เพราะมันมีกฎเกณฑ์มีข้อปลีกย่อยในการที่จะใช้พลังนี้ละเอียดลึกซึ้งมาก ซึ่งถ้าผิดจังหวะแม้เพียงนิดเดียวเท่านั้น ผลก็จะไม่เกิดขึ้นตามความต้องการ เพราะฉะนั้น ในกรณีที่ท่านเมฆแดงหรือใครก็ตามที่สามารถแสดงปาฏิหาริย์ได้ในบางครั้งนั้น ถ้าจะพูดอย่างภาษาธรรมดาแล้ว ก็ต้องบอกว่ามันฟลุกหรือเกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่ถ้าพูดกันตามหลักวิชาก็ต้องบอกว่าเป็นเพราะในจังหวะนั้นหรือในขณะนั้นเกิดใช้อำนาจจิตที่มีช่วงคลื่นหรือมีความสั่นสะเทือนที่มีลักษณะอย่างเดียวกันกับที่คนทั่วไปใช้กำลังกายบังคับวัตถุให้เคลื่อนที่นั่นเอง ภาวะของจิตเป็นสิ่งที่ละเอียดและประณีตซับซ้อนมาก คนที่ฝึกฝนในทางสมาธิและวิปัสสนาจะทราบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ได้ดีมาก เพราะตัวอย่างมีปรากฏบ่อยๆ เช่นในบางขณะ ทั้งที่เคยเข้าสมาธิได้ดี บังคับความรู้สึกนึกคิดได้ดี แต่แล้วในบางขณะเกิดทำไม่ได้ ทั้งๆที่ในเรื่องนี้เคยฝึกมาแล้วอย่างชำนาญ และในเมื่อศึกษาถึงเรื่องสันดานของตัวเองมากขึ้น ก็จะรู้ว่าการเอาชนะกิเลสไม่ใช่ของง่าย ต้องใช้เวลาฝึกกันเป็นชาติชาติ ซึ่งไม่ใช่ชาติหรือสองชาติ ยิ่งสำหรับคนทั่วไปที่พื้นจิตใจยังไม่ได้มาตรฐาน คือบารมีต่างๆยังอบรมมาน้อยมากนั้น ยิ่งต้องใช้เวลานับกันเป็นกัปทีเดียว และสำหรับคนประเภทนี้ ใครๆก็ไม่อาจที่จะกำหนดได้ว่าเขาจะต้องใช้เวลาในการสร้างบารมีเพื่อเป็นพื้นฐานในการเอาชนะกิเลสนั้น นานสักเพียงไร แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ทรงบอกไม่ได้ เพราะว่าแม้แต่คนที่เคยสร้างบารมีมามากแล้วนับเป็นกัป แต่ถ้ายังไม่ได้บรรลุมรรคผลแล้ว ก็ยังบอกไม่ได้อีกว่าอีกกี่ชาติจิตใจของเขาจึงจะได้มาตรฐาน จนกระทั่งบอกได้ว่าอีกไม่กี่ชาติ จิตใจของเขาก็จะสมบูรณ์ถึงที่สุด ในคัมภีร์มีหลักฐานปรากฏอยู่เพียงว่า ถ้าคนไหนได้เป็นพระโสดาบันแล้ว จะเกิดอีกอย่างมากไม่เกิน7 ครั้ง และในครั้งที่8นั่นเอง ก็จะได้เป็นพระอรหันต์ จากข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ ท่านก็จะเห็นได้ว่า การที่จะเอาชนะกิเลสอย่างเด็ดขาดจริงๆนั้น มันไม่ใช่อยู่ที่การใช้ความคิดเพียงอย่างเดียว ซึ่งหมายความว่า คนที่เขาละกิเลสได้เพราะเขาคิดอย่างนี้ เราก็คิดเหมือนกับเขาทุกอย่าง และแม้จะพยายามคิดซ้ำๆเหมือนกับเขาทุกอย่าง แต่ผลที่เกิดขึ้นไม่เหมือนกัน เช่นบางคนพอคิดขึ้นมาได้ว่า สังขารทั้งหลายดับได้สูญสิ้นได้หมดไปได้ และเขาก็ละกิเลสได้ ซึ่งเป็นการละได้อย่างเด็ดขาด คือกิเลสอันนั้นไม่เกิดอีก แต่คนส่วนมากเกือบจะทั้งโลก ข้าพเจ้าท้าทายได้ว่า แม้จะได้พยายามศึกษาแนวความคิดของท่านจนละเอียด จนกระทั่งเข้าใจแจ่มแจ้งไม่มีข้อขัดแย้ง และก็คิดเหมือนท่านทุกอย่าง แต่ผลที่เกิดขึ้นจะไม่เหมือนกันเลย คืออย่างเราจะได้ผลก็เพียงกิเลสเบาบางเท่านั้น แต่จะละให้เด็ดขาดไม่ได้ ทั้งนี้เพราะอะไร ก็เพราะพื้นฐานหรือวิบากต่างๆที่สะสมมาไม่เหมือนกับพื้นฐานของคนที่เป็นอริยบุคคล ฉะนั้น ในทำนองเดียวกัน คนที่จะมีความสามารถในการใช้พลังจิตบังคับวัตถุให้เคลื่อนที่ หรือให้เป็นไปตามความประสงค์นั้น มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการฝึกอย่างเดียว คือหมายความว่า เมื่อเราจะฝึกเหมือนกับผู้ที่ทำได้ทุกอย่าง และใช้เวลาเท่ากัน หรือต่อให้ใช้เวลามากกว่าหลายเท่า แต่ถ้าหากพื้นฐานหรือวิบากแตกต่างกันมากมายแล้ว ไม่มีทางทำได้เลย และการสร้างวิบากหรือการสร้างพื้นฐานภายในนั้น เป็นเรื่องที่แต่ละอย่างต้องใช้เวลานานมาก เช่นคนที่มีพื้นฐานเป็นคนขี้ขลาด อ่อนแอ เห็นแก่ตัว อะไรทำนองนี้ กว่าจะสร้างพื้นฐานให้เป็นคนมีนิสัยกล้าหาญเข้มแข็งเด็ดขาด ไม่เห็นแก่ตัวนั้น ท่านจะพบว่าจะต้องใช้เวลานานมาก ในเมื่อคนที่มีพื้นฐานที่ไม่ดีนั้น เขาได้เป็นอย่างนั้นมาแล้วตั้งแต่เกิด ซึ่งหมายถึงว่า ในชาติก่อนเขาเป็นอย่างนั้นมาแล้ว และด้วยเหตุนี้เอง โอปปาติกะบางคนที่ว่าเคยแสดงปาฏิหาริย์ได้ แต่ครั้นแล้วก็จะปรากฏว่า เขาจะทำอย่างที่เคยทำไม่ได้ทุกครั้งเสมอไป หมายเหตุผู้อ่าน สำหรับเรื่องพระเครื่องรางของขลังนั้น แนะนำให้อ่านหนังสือเรื่องถ้าอยากพ้นวิกฤตต้องเลิกติดไสยศาสตร์โดยสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ปอ.ประยุตโต ซึ่งชมรมผลดีก็ได้ทำเป็นเสียงอ่านไว้แล้วนะครับ เพราะนี่เป็นเรื่องสำคัญมากที่จะทำให้เราพ้นทุกข์หรือติดอยู่ในบ่วงแห่งความงมงาย พลังทางจิตมีจริงแต่สิ่งป้องกันเราได้จริงก็คือกฎแห่งกรรมหรือความดีที่เราทำไว้ แม้ว่าเราจะไม่มีของขลังอะไรเลยแต่ธรรมะย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติธรรม ดังพุทธพจน์ที่ตรัสไว้ ในเวลาที่กรรมจะให้ผลนั้นต่อให้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์แค่ไหนก็ไม่สามารถห้ามกรรมของเราได้นะครับ มีแต่ความดีเท่านั้นที่จะบรรเทาหรือยืดเวลาให้ผลของกรรมเก่าหรือทำให้พ้นกรรมได้จริง แต่ทั้งนี้ก็เข้าใจนะครับว่าคนเราจริตปัญญาต่างกัน หลายคนยังต้องการวัตถุเพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจ ซึ่งถ้านับถือแบบถูกต้องก็อาจส่งผลดีบ้างกับบางคน จิตที่คิดดีกับจิตที่คิดชั่วย่อมมีคลื่นแตกต่างกัน วัตถุมงคลต่างๆจะมีพลังงานด้านไหนนั้นก็ขึ้นอยู่กับพลังจิตของผู้ปลุกเสกที่ถ่ายทอดลงในวัตถุนั้นๆแต่ให้ดูเนื้อหาจากบทความที่ผ่านมานะครับว่าการที่จะเกิดผลที่ดีได้นั้นพลังงานทั้งสองฝ่ายต้องมีลักษณะเดียวกัน ครูบาอาจารย์หลายท่านเมื่อมอบพระเครื่องให้ท่านจึงกำชับไว้ว่าให้รักษาศีลห้าหรือให้เป็นคนดี ซึ่งนี้ก็เท่ากับว่าเป็นการบอกว่าให้ทำตัวให้มีพลังทางจิตเป็นคลื่นชนิดเดียวกับพลังงานที่มีอยู่ในวัตถุมงคลนั้น ไม่อย่างนั้นถ้าพลังงานแตกต่างกันแม้วัตถุมงคลนั้นจะศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนก็ไร้ค่า เปรียบเทียบง่ายๆก็คล้ายกับว่าวัตถุมงคลนั้นเป็นน้ำมันดีเซล ร่างกายของเราก็คือเครื่องยนต์ เครื่องยนต์จะทำงานได้ดีก็ต้องเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเช่นเดียวกันจึงจะสามารถทำงานได้และใช้งานน้ำมันนั้นได้ ของขลังของศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนก็ตามถ้าเราไม่ทำตนให้จิตมีพลังงานที่เป็นคลื่นในแบบเดียวกัน ก็คล้ายกับเครื่องยนต์เบนซินที่ไปเอาน้ำมันดีเซลมาเติม